สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้คือรับชม Yaranaika Kung ครับ โอเคครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ root นะครับแบบสำหรับแบบคนที่แบบไม่รู้วิธี root ผมก็จะมาสอนกับแบบ เพื่อนๆผมนะครับแบบมันบอกว่า มันไม่รู้วิธี root ยังไงไม่รู้แบบ นี่ผม คือในโทรศัพท์ของผมนะครับ ไอริสเจ็ดร้อยนะครับ ก็คือ มันใช้โปรแกรมอื่นไม่ได้ครับ มีแต่โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวที่ผมสามารถใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับสามร้อยสิบ root ครับ ผมก็มันก็ดีนะครับ ผมก็จะให้ลิงก์ลงมาใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเคครับ ซึ่ง ก็ ไม่ทำอะไรมากครับ เป็นโปรแกรมที่ง่ายๆครับ แค่กดเข้าไปนะครับ โอเค รอแป๊บครับ ครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ ซึ่งพอกดมาก็จะมีตรงกลางๆนะครับ ที่เป็นรูปวงกลมครับด้าน มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นคำว่าสามร้อยสิบ root นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นรูปวงกลมอย่างนี้ใช่ไหม มันจะจะไม่บอกว่าคำว่า root นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ รอสักหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยค่อยเข้าใจนิดนึงครับ เรื่องว่าให้เรารอหรือว่าให้เรากดนะครับ มันก็มีอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ ซึ่งแต่พวกของผมนะครับ คือพอกดปุ๊บ พอรอแล้วก็กดอีกรอบนะครับ ก็คือ จะ ยกเลิกครับ แล้วก็ root ได้แล้วครับ ก็คือจบง่ายมาก ก็ครับก็ วิธีการเช็คว่าเรา root ได้นะครับ คือไม่ต้องโหลดโปรแกรมอะไรมาเลยครับ ผมจะสอนวิธีรับเลยครับ นี่ครับพอเรา root ได้จะมีโปรแกรมนี้ขึ้นครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ อ่านไม่ออกครับ ช่างมันครับ มันจะเป็นรูปแบบ ตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับไอ้ตัวนี้ครับ ก็ซึ่งตัวนี้ครับ เอาไว้สำหรับเหมือน ยังไงอะการอนุญาตการใช้แอปที่ต้อง root อะ สมมุติอะผมใช้ชูนะครับ แล้วมันยังไม่ root ครับ ผมก็กดแล้วก็กดถูกครับที่ถูกก็คือ จะรู้นะครับ ครับสำหรับ Yaranaika Kung วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ไลค์ subscribe และแชร์กันด้วยครับ